นี้ไม่ใช่อย่างนี้ บีบเป็นรถขนมเลย เอาเร็ว เร็วเร็วแรงๆยืนนั่งนิ่งเลยยืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลย แบบนี้ กำมือ อย่างนี้ อม ไม่ใช่พูดให้พูดพร้อมกันอม ดังๆอม ดังๆดังๆไม่พูดดังๆอม ผ้าวิเศษ ผ้าวิเศษ จงหายไป เพียง อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ วันนี้มีของรางวัลมอบให้ของรางวัลมอบให้ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะบอกแล้วเมื่อกี้นี้ หาก่อนหาก่อน ระหว่างเงินกับแหวนเพชรอยากได้อะไร อยากได้อะไร เอาเงิน แหวนเพชรไม่เอาใช่ไหม เอาไหม พอพอพอ สองอันนี้อยากได้อันไหนชี้ ชี้ โอ้เป็นเด็กที่ฉลาดมาก อยากได้อันไหนชี้ เปลี่ยนใจไหม อยากได้ใบไหนดึงใบนั้นคิดก่อนดึง
ดึงสองใบ
โอ้ย แม่หยิบแบงค์พันใบหนึ่ง อ้าวอยากได้ใบไหนดึงใบนั้น
สีแดง
คิดก่อนดึง
สีแดง
คิดหรือยัง มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะลองดึงแรงๆ
สวัสดีครับจะเจอกันนะครับอีกหนึ่งครั้งกับช่วงเวลาดีๆนะครับของไทยประกันชีวิตมากกว่าไทยประกันชีวิตมาดูกัน
ไม่เขาจะให้ไม่เลิก ไม่เลิก
ด้านหน้าตรงนี้เรามีอะไรนะครับผมวาวเลยตรงนี้เราจะมีโชว์ต่างๆมากมายแต่ข้างในสวัสดีครับลงทะเบียนหรือยังครับ
เอาไหมเอาไหม ลงเก็บเอา
ลงทะเบียนแล้วโอ้โหดูหลักฐานอยู่คามือนะ ในส่วนข้างในที่บอกว่าดูอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับมีในส่วนการโชว์ต่างๆด้านในของเรานะครับมากกว่าโชว์นะครับเรามีแบบนี้เลยออริจินมาโชว์
รับของรางวัลรับของรางวัล เชิญ เอาปรบมือให้น้องดังๆครับดังๆ
นะ ข้างในเรามีโชว์นางเงือกใครอยากดูลงทะเบียนไปลงทะเบียนไปโชว์ด้านในนี้นะครับ